เฮ้ยเพื่อน หลังจากที่เรารอดจากซอมบี้แล้วเราขับรถน่ะนายเป็นยังไงบ้าง อ๋อฉันเมารถ ฉันก็เมารถอ่ะ ฉันก็เมารถ โอเค เดี๋ยวคราวนี้พวกนายจะเมาเรือนะ ฮะ ใช่ เมาเรือ เดี๋ยวฉันไปขอซื้อเรือก่อนนะ ทำไมกันล่ะ พอดีลูกน้องของฉันอยู่อีกฟากหนึ่งนะ ฮะ ใช่ใช่เดี๋ยวพวกเขาก็จะมารับฉันแล้ว แล้วทำ เอ๊ะ แล้วทำไมนายไม่ส่งลูกน้องมาหานายเลยตอนนี้เลยล่ะ เออก็ ก็ฉันจะเจรจาซื้อเรือไง ลูกน้องฉันไม่มีเรือมีแค่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ฮะเหรอ แล้วทำไมเขาไม่ใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มารับเราล่ะ นายดูขนาดสิ เดี๋ยวฉันจะเปรียบเทียบขนาดให้นายดู ฮะ แล้วไหนอ่ะ ดูข้างบนสิอ่ะ นี่มันลำใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ นี่เป็นแค่ภาพโฮโลแกรมนะ เดี๋ยวฉันปิดภาพโฮโลแกรมไปก่อน เป็นยังไงบ้างเครื่องบินน่ะ ที่ลุถ้าลูกน้องฉันมามัน คัด คัด นี่คือขนาดของเครื่องบินอ่ะเพื่อน เนี่ย เพียงแค่ภาพโฮโลแกรมนะเนี่ย อันดับแรกเราจะต้อง อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเจรจาซื้อเรือนะ เพื่อน ฮะ ที่นี่มีที่ขายเรือด้วยเหรอ ใช่แล้ว เดี๋ยวฉันไปเจรจาก่อน ไปก่อนนะเพื่อน บุยบุย เฮโย อีแก ยกมือขึ้นนี่คือการปล้นส่งเรือมาซะดีๆ เอออย่าขโมยเรือฉันเลยนะล้อเล่นนะฉันจะเจรจาซื้อเรือ อ๋องั้นเหรอ พอดีอ่ะลุงเดี๋ยวจะให้เรือเลยนะพอดี ลุงอ่ะเป็นทหารลุงจะต้องช่วยเหลือคน เออ อย่าลืมพาหลานฉันไปด้วยล่ะ หลานฉันน่ะร่างกายแข็งแรงด้วยนะเผื่ออาจจะช่วยพวกนายจัดการซอมบี้ก็ได้ ฮะ งั้นเหรอ สวัสดีครับอีแก่ ใกล้ตายด้วย เอออย่าเรียกฉันแบบนี้สิไอ้หลานละ เออขอโทษครับอีแก่ เออนี่จะต้องพาหลานลุงไปด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วให้อีแก่เงียบๆไปขอเงินด้วยกูจะเอาไปดูดยา ดูพาสุดโลเวทมากเกินไปนะหลาน นี่ใช่ไหมเนี่ย คนที่จะมารับผมเนี่ย ใช่แล้วพาหลานซัดไปด้วยด้วย เฮ้ยทุกคนเราได้สมาชิกเพิ่มเติมด้วย นี่แกได้ทุก อี พี เลยนะ ไม่นะ อี พี แรกก็แค่สองคนเอง เอาไปว่า ลุงแล้วไหนเรือ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดทางโลกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพระเจ้าท็อปก็จะให้มาแล้วโอเค รออีกสิบวินะ แล้วไหนเรือลุงที่สัญญาไว้ อ่าก็นั่นไงล่ะ โอ้ เป็นเรือจากสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะ เราจะพาสัตว์หลานฉันไปด้วยไปเลยไปเลยไป ไปไปไป โอ้ยนี่เรือจะจมแล้วเนี่ยเอาของมาแค่นี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเครื่องเลยนะ โอ้เรือจะไปแล้วลาก่อนนะลุง เออ ไปขอให้ไปสบายนะ ไปสบาย ลุงเหมือนช่างให้ไปตายเลยว่ะ โอเคตอนนี้เราก็ได้เรือมาแล้ว ใช่แล้วแถมเป็นเรือจากสงครามโลกครั้งที่สองด้วย โอ้โหฉัน โอ้โหสุดยอดไปเลยเรือจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ใช่แล้วโคตร โคตรสุดยอดเลยสุดยอดมากเลยความช้าเนี่ยช้าเป็นเต่าเลยเนี่ย จะเอาอะไรมากล่ะของมือสองไม่ดิมือสามมือสี่เลยด้วยซ้ำนะเนี่ย เนี่ยผ่านมาหลายยุคสมัยแล้วเนี่ยของมือสามมือสี่อ่ะ เขาผมเจรจาได้มาสอง ได้มาในราคา สองพันกว่าบาท โอ้สำหรับเรือขนาดนี้ถือว่าโคตรถูกเลย แพงชิบหายเลยเนี่ย ก็นายเป็นคนจนเนาะ เออรู้สึกเมาเรืออีกแล้วเนี่ย เมาเรืออีกแล้วนะ ใช่ใช่ฉันได้เติมระบบ เอ ไอ ในการขับด้วยอย่างซิริ อีกแล้วเหรอ ว่าอยู่ทำไมเมาเรือจัง โอ้ยแกจะเอามาอีกแล้วซิริ สวัสดีค่ะหนูชื่อซิรินะคะ หนูเดี๋ยวหนูจะ ช่วยทุกคนเองค่ะ ตอนนี้เรดาร์ของซิริได้ตรวจจับอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้า ซิรินี่เธอตรวจจับอะไรเนี่ย ไม่รู้ค่ะพอดีหนูรู้สึกว่าอะไรอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ ฉันรู้แล้วว่ามันคืออะไร แล้วอะไรเพื่อนคิดเอาเอง โอ้มันมาอีกแล้วไม่พระไม่ผ่อนเลยวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย ให้หนูจัดระเบิดไปเลยไหมก็ถือว่าดีนะอันเอออันดับแรกหยุดก่อนถ้าสิริจะระเบิดนะเดี๋ยวโดนลุกหลงด้วย โอเค แล้วก็จัดระเบิดไป เตรียมตัวตายซะไอ้พวกซอมบี้ อย่า โทษทีค่ะไม่ค่อยแรงซะเท่าไหร่ โอ้ยไม่ค่อยดี โอ้ยไม่ค่อยแรงอีกแล้วเนี่ยถ้างั้นก็ถ้ามันไม่แรงก็จัดไปเยอะๆเลยให้มันหนักเพิ่มเข้าไปอีกโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะจัดระเบิดนิวเคลียร์ให้นะคะโอ้ยพอพอพอระเบิดธรรมดานี่แหละ โอเคค่ะ โอเคได้แล้วนะคะระเบิด เริ่มเลยไหมคะโอเคเริ่มเลย ตุ้ม โอ้ระเบิดเริ่มแรงขึ้นแล้ว ตุ้มทีละลูกทีละลูก โอ้สุดยอดไปเลยสิริ ก็หนูก็สุดยอดอย่างนี้ล่ะคะก็ปกติดี ตุ้มระเบิดไปหมดเลยไอ้พวกซอมบี้หน้าโง่ ซิรินายนี่มันดีประโยชน์จริงๆด้วย โอ้ย อันตรายชิบหายเลยซิริมันอาจจะหักหลังเราเมื่อไหร่ก็ได้ ซิริไม่มีวันหักหลังนะคะ เฮ้ย อ๋อแค่เหรอ ฮู้ ซิริงั้นเหรอน่าสนใจดีนี่นะ อืม ไม่เคยเห็นอาวุธอย่างระเบิดที่ทำลายล้างขนาดนั้นมาก่อนเลย อยู่ตั้งแต่ยุค ส้วมโรมัน อ่านี่นายอยู่ตั้งแต่ยุคส้วมโรมันเลยเหรอ เปิดเผยความลับว่าเราเป็นเกือบเผยคำแล้วว่าเราเป็นอมตะซะแล้ว ช่างมันเถอะ มีส้วมโรมันมันก็ดังอยู่ในระดับหนึ่ง เอาเป็นว่าเดินเครื่องต่อ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ย เฮ้ย ให้สิริเติมความเร็วให้ไหมคะ โอเคได้เติมความเร็วให้ก็ได้ เติมความเร็วแบบเต็ม speed เลยนะแบบ เติมความเร็วแบบเร็วๆมาก ตอนนี้รู้สึกว่าช้าเป็นเต่าแล้วเนี่ย เรือเราเนี่ย ได้ค่ะ เดี๋ยวซิริจะจัดการให้ โอเคซิริเริ่มได้ใช้ความเร็วพัดความเร็วอยู่ในระดับหนึ่งแล้วไปดูข้างหลังเรือได้ อู้เร็วขึ้นมากเลย แต่เรือก็จะจมขึ้นมากเลย ทางนั้นก็เดินทางเร็วขึ้นให้หนูกำจัดศพซอมบี้ให้ไหมคะ โอ้กำจัดศพเนี่ยเหรอดีเลย โอเคค่ะ หนูได้กำจัดศพซอมบี้ให้แล้วนะคะ อู้ดีจริงๆเลย โอ้ยซอมบี้ไปไกลๆเลยไอ้พวกศพโง่ ไปไกลๆอย่าทำร้ายเจ้านายของฉันนายท่านของฉันนะคะ โอเคค่ะกำจัดศพซอมบี้ไปเที่ยวเรียบร้อย นะคะ โอ้ซิริเธอทำดีมากเลย โอ้เลือดสาดกระเด็นทำไมซิริอ๋อซิริมีพลัง Force อ่ะ เธอมีพลังจิตที่สูงมาก สามารถสิกระชากคนได้ง่ายๆเลย อ้างั้นเหรอ น่ากลัวชิบหายแล้วอันตรายด้วย เอ้ยอันดับแรกเราจะต้องไปกองอยู่ข้างหน้าก่อนนะเพราะรู้สึกว่าเรือจะจมแล้วน่ะ เฮ้ยอย่ามาทับฉันดีเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็หายใจไม่ออกหรอก มันนายสั่งบอกว่าให้ เออตอนนี้ ตอนนี้ขวานฉันขึ้นสนิมแล้วเนี่ยสงสัยเดินน้ำมาเกินไปหน่อย โอ้ยส่วนผมก็อยากนอนอยู่ตรงนี้อ่ะ โอ้ยของนอนด้วยอยากเป็นคนขี้เกียจด้วย โอ้ย ไอ้พวกนั้นมันเป็นตัวถ่วงน้ำหนักเรือจริงๆเลยแม่มันชุดเกราะก็หนักแต่นั่นมันเป็นสายแทงของทีมเลยนะชุดเกราะหนักก็ไม่เป๊ะนะ เออ โอเครีบๆไปกันเถอะ รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอ้ยทับกูทรมานชิบหายเลยอย่าทรมานตูไปมากกว่านี้เถอะ ตอนนี้รู้สึกว่าเรือจะจมแล้วเนี่ยเออช่างมันเถอะสิริใช้ได้อยู่แล้ว ถ้าเรือจมก็ยังมีระบบอวกาศอยู่นะ โอ้ยอันนั้นจะหายใจไม่ออกตาย เฮ้ยใกล้จะถึงแล้ว วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้เราเห็นบอสกับพ่อเราอยู่ใกล้ๆแล้ว โอเค โอ้ สวัสดีครับนายท่าน โอเค เราได้เวลารับกัน บอสครับผมอยู่ตรงนี้ครับฝากเลื่อนขั้นให้ผมด้วยครับเลื่อนขั้นให้ผมด้วยเลื่อนขั้นให้ผมด้วยเลื่อนฝากเลื่อนขั้นให้ผมด้วยผมทั้งชีวิตเป็นตัวถ่วงขั้นมาตั้งนานถ้าเลื่อนขั้นได้กับข้าน่าจะมีประโยชน์มาก โอเคหยุดเรือซะสิริ โอ้สวัสดีค่ะบอสบอสเลื่อนขั้นให้ผมด้วยโอ้ไม่เป็นไรหรอกฉันฉันขึ้นกันเดือนให้ตายฉันสอบพันอยู่แล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยครับบอสเลื่อนขั้นให้ผมด้วยเลื่อนขั้นให้ผมด้วยว้าวว้าว ว้าวเลื่อนขั้นให้ผมด้วยเออทราบมาเถอะ แล้วบอสมากับใครอ่ะอีกสี่คนอ่ะ นี่นี่บอสมาพร้อมกับนายพลทหารที่มีความฝันว่าจะเป็นนายกแล้วเก่งมากๆใช่แล้วนี่ ใช่แล้วนี่นี่เพื่อนฉันเองเป็นนายพลทหาร แล้วนั่นใครอ่ะอีกสองคนผมไม่เห็น แล้วนั่นใครอีกสองคนอ่ะผมไม่เห็นจะรู้จักเลยอ่ะ อ๋อ นั่นมันว่าด้านวันพวกจบปริญญาเอกขั้นสูงที่ตกต่ำ ใช่แล้วผมเป็นนายพลทหารที่โด่งดัง โอ้ท่านท่านขอลายเซ็นหน่อย โอ้ท่านท่านท่านเลื่อนขั้นให้ผมด้วยท่านท่านหัวหน้าเราโอ้เลื่อนขั้น โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเลื่อนขั้นให้นายอยู่แล้ว โอ้ใครอยากได้ลายเซ็นนะ โอ้ผมขอขอขอลายเซ็นขอลายเซ็นขอลายเซ็นนะอ่ะเออผมโด่งดังมากผม เอฟ ซี คุณได้เลย เอาไป เอาเป็นว่าเราไปกันดีกว่า เพราะเราจะต้านมันไม่อยู่แล้วมันมีเยอะเกินไป อย่ายิงยิงยิง โอ้ พ่อมนุษย์ที่ ได้เวลาปีนป่ายกำแพงแล้ว โอ้โอ้ไปเพื่อน ฉันจะตายแล้ว เอาไว้ฉันตกลงมากระแทกเพื่อน ฮ่าฮ่าเนื้อสดสด เอออย่าคิดว่าฉันเป็นทหารธรรมดาไม่มีฝีมือนะเว้ยฉันมีฝีมืออยู่ อย่าคิดว่าฉันนั้นเป็นตัวถ่วงให้หัวหน้าเถอะ ตายซะไอ้พวกซอมบี้โง่ดังยังด้วย เพื่อนเร็วๆขึ้นมาเดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาให้ได้เอง อย่าถึงแม้ฉันจะยิงตัวเองแต่ฉันก็ได้ ปรับโปรแกรมอย่าคิดว่า ฉันเขียนโปรแกรมไม่เป็นนะเว้ย แต่ว่าแต่ เอ ไอ เราเขียนนะเออจริงด้วยว่ะ โปรแกรมอันนี้คืออาวุธที่ยิงอัตโนมัติ เอออาวุธยิงอัตโนมัติยิงเลยฉันได้ตั้งโปรแกรมไว้แล้ว ฉันคิดว่านายจะยิงตัวเองมากกว่านะ เออจริงด้วยฉันจะยิงตัวเองยะ ฉันจะเสียสละไว้ เพื่อนายปกป้องประชาชนเลย โอ้ยโอ้ย เย้ฉันทำได้แล้วฉันสู้เพื่อประเทศชาติได้แล้ว เย้ เฮ้ยนายท่านท่านกลับมาแล้วเหรอ ใช่แล้วเฮ้ยนายนายท่านพร้อมกับมาพร้อมกับนายพลที่ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียง แล้วก็ เอ้ยเพื่อนให้นายบีโอ้สวัสดีนายเอเอ้ยสวัสดีนายซีด้วย แล้วนั่นใครอะข้างหลังนายท่านอะ อ๋อบะเปิ้ลบะจ้ม มันคือมันคือพวกจบปริญญาเอกแล้วขอทานอ่ะมันตกต่ำอ่ะใช่แล้วใช่แล้วผมตกต่ำมากจบปริญญาเอกอย่าคิดว่าผมจะเก่งงั้นเหรอ โอ้ แล้วพวกเขายังใครอ่ะเป็นเป็นอะไรกับนายท่าน เป็นเพื่อนอ่ะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสมัยเออ สมัยเรียนรอดออ่ะ โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ปสองถึงตอนเรียนรอดอ โอ้สุดยอดไปเลย โอเคนายท่านอันรีบๆขึ้นไปเลยครับ โอเค รีบๆไปเลยทุกคนเย้ ฉันจะพาเธอลอยล่องลอยไปในอวกาศที่มีแต่เธอมีแต่เธอ เออแล้ว แล้ว แล้วพวกเราควรจะทำยังไงดีต่อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนเหมือนฉันเห็นอะไรข้างหลังหลังนายอะ ฮะอะไรน่ะ เดี๋ยวฉันหันไปก่อนนะ โอ้จริงด้วย เฮ้ยตายซะตายซะโอ้โอ้ไม่โอ้ไม่อ่ะโอ้ยอย่ากัดฉันนะเพื่อนอย่าโอ้ยโอ้ยเออฉันจะฉันจะไม่ให้พวกแก รอดไปให้ได้ง่ายๆหรอกพวกซอมบี้อย่าฉันจะสละชีวิตต่อยพวกแกอย่ามีปืน อย่าตายซะไอ้พวกซอมบี้อย่า โอ้ไม่เพื่อนเรามันหัวขาดไปแล้ว แต่ฉันก็กลายกลายเป็นซอมบี้โอ้ไม่ เพื่อนฉันเออ เอ้ยฉันจะประคองสติอยู่ฉันจะจัดการเพื่อซอมบี้เอง ฮ่า เฮ้ย ซอมบี้เวฟต่อไปมาเรียบๆไปเถอะเพื่อนใช่ใช่ โอ้ยพวกนั้นมาบอกว่าไปดูลาดตระเวนมาทำไมวันไปนานจากเพื่อนเออใช่แล้วครับ เฮ้ยเร็วๆไปเถอะ ใช่ใช่เร็วๆไปเออกระโดดเพิ่งก็ไป ทำไมพวกนายต้องมาช้าตอนนี้ด้วย เออโทษทีเพื่อน เออ ค่ะแล้วครับนายท่านพอดีซอมบี้กึ่งกลายพันธุ์มันมาอีกแล้ว